มีกรด้านหลังด้วยนะ นะ มีกรอ๋อ ลืมพูด ถ่ายอยู่ปะ
มันกดเปิดจากข้างหลังก็ได้
ใช่ใช่ใช่กดเปิด อ่ะ ถ่ายเลย อ่ะ มีกรล็อกข้างหลังนะครับ แต่ <laughs> แต่ผู้โดยสารตอนหน้าไม่มีปุ่มนะปุ่ม push start ปุ่ม keyless นะ ไม่มีนะ เออ <laughs> เหมือนแคมรี่ว่างั้นนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็มีกุญแจอยู่ก็ใช้กุญแจรีโมท อ่า เปิดได้ โอเค อันนี้ก็เป็นไฮไลท์พอดี <laughs>
อ่ะกดแล้ว
กดแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการปัจจัยที่ หก ทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้ตามคำขอนะครับ เราอยู่กับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ เย้ <laughs> ก็หลังจากที่ปี สองพันหก นะครับ แล้วทาง Toyota เนี่ยก็คือลากยาวโฉมนั้นเนี่ย ซึ่งเราเองก็เคยใช้นะครับ ปี สองพันหก ไปจนถึงปี สองพันสิบสี่ นี่แหละนะครับ กี่ปีอะนับดูแล้วกัน <laughs> นานมากนะก็อาจจะมีแบบว่า minor change บ้าง มี model year บ้างอะไรปรับโฉมเล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็สำหรับคนที่ชอบความสดใหม่อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใจเท่าไหร่นะฮะ เออเขาก็แบบเปลี่ยนค่ายบ้างอะไรบ้างนะฮะ อืมยกเว้นเรานะ <laughs> โอเคอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ออกมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วปีนี้ก็คือ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ เออ ก็แต่ว่าก็ก็ชอบอะนะ เออ แล้วก็มีคนขอมาด้วยนะฮะ เออ คนที่ขอเขาก็เขาก็ขอนะ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีคนอื่นรีวิวไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวตากล้องรออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน้ากับไฟฉุกเฉินให้ดูนะฮะ จะได้เห็นว่า เอ่อ ไฟรถคันนี้เป็นสียังไง เป็นหลอดฮาโลเจน หรือหลอด แอล อี ดี อะไรยังไงนะครับ อืม ซึ่ง เอ่อ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แม้ว่าจะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะฮะสำหรับโคมไฟหน้าเนี่ย แต่ว่าหลอดข้างในก็คือยังเป็นฮาโลเจนอยู่ให้แสงสีเหลืองๆ สีอำพันคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งก็ก็ไม่ตินะฮะ อันนี้ส่วนตัวไม่ติ เพราะว่ามันเป็นรถที่ออกมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ อืม เอ่อ เช่นเดียวกับหลอดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันหลอดไส้นะครับ อยู่ในโคม multi-reflector นะ แล้วก็หลอดเอ่อเช่นเดียวกับหลอดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้เหมือนกัน ทำงานแบบช้าๆช้าๆอ่าใช่ เดี๋ยวมันจะวนไปอยู่ เออใช่นะฮะ <laughs> ไหนเน้นไหมล่ะ ลืม อ่ะแล้วก็ไฟ daytime running light นะครับเออสำหรับโฉมนี้ก็คือยังไม่มีเนาะเทรนด์สมัยโน้นเขายังไม่มาอะไรแบบนี้นะฮะ เอ่อตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะคือจะมีรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับโฉมนี้เอ่อหลังจากที่แบบว่าเปลี่ยนโฉมอะไรเงี้ยนะครับเอ่อก็ยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตรงนี้ก็ยังโบอยู่นะฮะอืมก็เอ่ออันเนี้ยบางทีเขาก็ให้ฉายาว่าโฉม หนวดปลาดุกเอ่อตรงเนี้ยมันจะมีความแบบให้ลมคล้ายๆแบบหนวดปลาดุกอะไรเงี้ยนะฮะเออ อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ เอ่อ ล้อ แมกนีเซียมอัลลอยนะครับ ขนาดน่าจะ สิบห้า นะขี้เกียจเพ่งหาดู <laughs> สิบห้า แหละนะฮะ ก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่ที่บอกว่ารถเอ่อรถคันนี้นะครับโฉมนี้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ปีนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะอืมซึ่งหลังๆมาเนี่ยเขาก็จะมีการปรับนะครับเอ่ออัปเกรดเนาะให้รุ่นรองท็อปนะครับมีล้อแมกนีเซียมอลลอยอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นโฉมนี้ก็คือสีประมาณนี้ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ <laughs> รถเขาจะแบตหมด <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไฟ โอ้ เดี๋ยวขอเปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้เห็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดหนึ่งเอ่อ เค พี ไอ ว่า นี่คือรุ่นท็อปนะครับ ก็คือมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนั่นเองนะถ้าเป็นรุ่นรองเนี่ย ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มด้านข้างตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นล้อกระทะอะไรแบบนี้นะจะมีอย่างเดียวที่ให้มาก็คือเรื่องของความปลอดภัย เช่นเอ่อ เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ Airbag คู่อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น ใช่อ่ะแล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นก็คือกุญแจ keyless นะครับอืมซึ่งมันจะมาคู่กับการเปิดประตูแบบไม่ต้องกดรีโมทนะเออ ที่มาของคำว่า keyless นั่นแหละความหมายของคำว่า keyless นะครับ แล้วก็อันนี้มาเต็มระบบนะครับ ด้านในก็เป็น push start ด้วยไม่เหมือนกับคันข้างๆนะ <laughs> ฉันจะจิกกัดเธอไม่หยุดนะ <laughs> สำหรับ Toyota Wish นะอ่ะก็เป็น keyless นะครับเออแต่ว่าเป็นแบบน่าจะเป็น gen แบบ gen เริ่มต้นของ keyless ของฝั่ง Toyota นะครับ ก็คือล็อกปลดล็อกเนี่ยคือใช้ปุ่มนี้ เท่านั้นนะครับ ใช่ มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านในนะ
นี่มีนะ
ใช่ใช่ Wish me <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดไฟฉุกเฉินก่อน แต่แค่ไฟฉุกเฉินคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ หมายถึงว่าแบตไม่ไม่หมดหรอก แต่ปิดไว้ดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ
ดูหนังสองชั่วโมงยังเปิดไว้สตาร์ทเครื่องไว้เลย
เออ ก็สตาร์ทเครื่องไง <laughs> อ่ะแล้วก็เอ่อมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับอืมไม่ต้องอธิบายหรอกนะฮะเอ่อ กรอบ วงกบอะ <laughs> กรอบของกระจกนะครับทั้ง จริงๆมีมีแค่สี่บานเนาะหนึ่งสอง แต่ว่าอันเนี้ยคือ หลายคนเนี่ยเอ่อส่วนตัวเหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเลือกรถเนี่ยเออเราจะดูว่ามันมีกระจกบานที่หกหรือเปล่านะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ฝั่งโน้นเนาะแล้วก็ห้า หกนะครับคันนี้แม้ว่าจะไม่มีกระจกบานที่หกนะครับที่เป็น ที่เป็นกิจจลักษณะที่เป็นแบบ actual เป็นแบบจับต้องได้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันมันก็มีหนึ่งนี่คืออันหนึ่งนะฮะ สองก็คือตรงดำๆตรงนี้จริงๆใส่กระจกเข้าไปก็ได้ใช่ไหมเออกำลังจะบอกว่ารถยนต์คันนี้มีพื้นที่ห้องโดยสารน่ะที่กว้างมากนะครับรวมทั้งพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะอืมโอเค ล้อหลังเอ่อเบรกหลังนะครับเป็นดรัมเบรกนะ ใช่ แล้วก็ เอ่อสมัยที่เป็น โฉมก่อนหน้านี้นะครับยาริสโฉมก่อนหน้านี้รุ่นท็อปจริงๆอ่ะมันจะเป็น S ใช่ไหม S Limited อ่ะเออ ก็คือจะมีการแบบเซตช่วงล่างนี่นั่นโน่นต่างๆนะครับรวมทั้ง keyless push push start ก็ก็จะได้รับมานะครับในในในความเป็น S หรือ S Limited นะครับแต่ว่าโฉมนี้นะครับ รุ่นท็อปคือรุ่น G นะ G เฉยๆด้วยไม่ใช่ G Limited นะครับคือเอ่อลายของก่อนของของโฉมก่อนหน้านี้โฉมที่เราใช้อ่ะคือแตกแขนงออกหลายเยอะมากนะ J E E Limited นะฮะ G G Limited S S Limited อะไรเงี้ยเออแบบเยอะมากเลยแบบ สงสารที่ปรึกษาการขายหรือเซลล์ <laughs> คงจะปวดหัวแล้วกับการแบบเสนอออปชันต่างๆให้ลูกค้าอะไรแบบนี้นะฮะอืม อ่าโอเคก็เป็นแบตตัว G ตรงนี้นะครับแล้วก็กล้องเนี่ย กล้องติดเพิ่มนะครับอันนี้ติดเพิ่มเองเนาะส่วนโครเมียมชิ้นนี้ก็มีมาให้ตั้งแต่โรงงานนะครับอ่ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ Aura Good Cat <laughs> รถตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะเขาก็มีมาให้นะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร Aura Good Cat ก็มี Brio นะครับ Honda Brio ห้าประตูก็ไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังเช่นกันนะครับ อืมจริงๆเราควรจะปิดเบอร์ทะเบียนให้ <laughs> เอากระดาษมาแปะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าน้องไม่มีอริกับใครแต่ว่าเป็นอริมีคนเป็นอริกับเรา <laughs> ไม่ใช่ยอกยอก เอ่อโอเค เสารับ เสารับสัญญาณวิทยุเป็นแบบ ธรรมดาไม่ได้เป็น shark fin แล้วก็พับปรับองศาไม่ได้เหมือนกับโฉมก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องปรับหรอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโฉมก่อนหน้านี้มันจะทำให้ปรับทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราถอยแล้วมันเผอิญไปชนกับอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะได้ยืดหยุ่น จะได้ไม่หักไม่งอมั้งนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ keyless ของตัวนี้เป็น gen gen เริ่มต้นนะครับ ก็คือต้องกดเอานะฮะไม่มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในนะ อ่าถ้า unlock ก็คือมันจะปิ๊บปิ๊บสองครั้งนะฮะถ้าล็อกก็คือปิ๊บครั้งเดียวอ่ะ เอ่อกระจก ไฟฟ้าสี่บานนะครับ แต่ว่า ออโต้อาจจะมีแค่บานคนขับเนาะแล้วก็ มือเปิด กรล็อกประตูจากด้านในอ่ะ กรเปิดประตูจากด้านในอ่ะมันจะเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมแบบโครเมียมแบบเงาเลยอ่ะเออ ใช่นะฮะแล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าการเดินด้ายปลอม <laughs> เดินด้ายแบบเสมือนจริงเออ วัสดุก็จะเป็นแบบแข็งแข็งแข็งหมดเลยนะฮะ เออ ซึ่งซึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับ มันมันสมัยโน้นนะนะ จริงๆมันเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้เลยนะฮะเออที่แบบว่ามีการใช้ตะเข็บเดินด้ายปลอมนะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บแก้วนะครับ อันนี้ก็คือเก็บซ่อนอย่างอย่างแนบเนียนนะมาได้รับอิทธิพลได้รับอานิสงส์มาตั้งแต่ยาริสปี สองพันหก นะครับ แล้วก็มีพับกระจก มองข้างด้วยไฟฟ้านะครับ แต่ไม่ได้พับออโต้เนาะแล้วก็อันนี้คือ push start นะครับ ปุ่ม start นั่นเองเนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ เดินด้ายสีเดียวกับหนังนั่นแหละนะอืมโอเค
ไฟในรถไหม
เปิดไฟอ่ะ
ในรถอะ
อ๋อ โอเค <coughs> อ่ะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะแต่ว่า Cruise Control ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเครื่องเสียงเป็นแบบเอ่อ แบบแบบเนี้ย <laughs> แบบสองดินสองดินเออสองดินยังมีในส่วนของสล็อตสำหรับการใส่แผ่น ซี ดี อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีบลูทูธอะไรนะฮะ แต่ว่าสามารถเสียบในส่วนของ flash drive ได้นะครับ thumb drive ยู เอส บี drive แล้วแต่จะเรียกนะฮะ แล้วก็แอร์อัตโนมัตินะครับ ไม่ได้แยกโซนนะนะ แอร์อัตโนมัติ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง อ่ามันต้องมันต้องไอ้นี่ on อีก เพลงก็จะมานะครับนี่ไม่มา น้องเขาปิดอยู่
ต้องเปิดอีกทีหนึ่ง
อ่าแอร์อัตโนมัตินะฮะหน้าจอเป็นสีส้มอำพันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ก็แอร์ออโต้นั่นแหละไม่มีอะไรนะฮะเออมีมีคนคอมเมนต์มาหลายคนเหมือนกัน เดี๋ยวตากล้องอ้อมไปฝั่งโน้นก็ได้ <coughs>
ได้คอนเทนต์ละ
อ๋อ นี่นี่ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แบบอัปเกรดให้รถยนต์คันนี้มีระบบบลูทูธนะครับ โดยที่ไม่ต้อง อาตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะครับ หลายคนคงทราบกันดี ส่วนตัวก็เหมือนเคยทำรีวิวด้วยนะฮะ อ่ะ แอร์อัตโนมัติเนี่ย ปุ่มเนี้ยเป็นเป็นที่เลื่องลือกันว่ามันใช้งานยากนะครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้ยากนะ เออ ก็คือเราจะปรับอุณหภูมิใช่ไหม เราก็กดให้มันไฟขึ้นที่ temp นะครับ เสร็จแล้วก็หมุน อ่า อุณหภูมิก็เป็น เอ่อ เป็น เป็นแบบระดับจุดทศนิยมนะครับ เพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดห้า เนาะ ถ้าจะปรับโหมดนะครับ โหมดการไหลของอากาศอ่ะ <coughs> ก็กดอันนี้ แล้วก็หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆ อยากได้แบบไหนก็หมุนไป มันมีแค่สองอัน <laughs> มีแบบขึ้นข้างบนอย่างเดียวกับขึ้นข้างบนและลงข้างล่าง อ่า ถ้าจะปรับความแรงพัดลมนะฮะ ก็กดตรงรูปพัดลมแล้วก็หมุนขึ้น เออ แค่นี้แหละ ไม่เห็นยากเลยนะฮะ <laughs> โอเค ถ้าจะปิดก็ เอ่อ ถ้าจะกลับมาเป็นออโต้ก็กดปุ่มออโต้นะครับ ถ้าจะปิดก็ปิด อะไรแบบนี้นะครับ โอเค เอ่อ <coughs> เบรกมือยังไม่เป็นไฟฟ้าเนาะ สม- สมัยโน้นยังไม่มีไฟฟ้ามั้ง ยังไม่ค่อยมีเบรกมือไฟฟ้ากันมั้งเนาะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน สมัยโน้นก็ยังไม่ได้แบบ สนใจใคร่รู้ในเรื่องของยานยนต์รถยนต์สักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ คอนโซลด้านหน้า อ๋อ แต่ แต่ แต่ว่าอันนี้นิดนึง เอ่อ เครื่องเสียงเนี่ยเขามีการแบบจัดเรียงตาม ตามสมัยนิยมนะครับ ก็คือเขา เอ่อ ยกให้ตัว ตัวเครื่องเสียงเนี่ยขึ้นมาในระดับของสายตา ก็ ก็ไม่ ไม่สายตาซะทีเดียว ถ้าสายตาจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็คือสูงขึ้นมา แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ อ่า แต่ว่าอันนี้ก็คือมีการสลับกันนะครับ ก็เป็น เป็นทราย เป็น เป็นสัญญาณของ ของการเป็นรถยนต์แห่งอนาคต เออ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายรุ่นนะครับที่ เอิ่ม ยัง ยังให้สองอันเนี้ยสลับกันอยู่นะครับ ก็คือช่องแอร์อยู่ด้านบน แล้วก็เครื่องเสียงอยู่ด้านล่างนะครับ เขาอาจจะมองถึงว่าเรื่องของการ flow ของแอร์ของอากาศ เอ่อ มันจะไปถึงห้องโดยสารด้านหลังอะไรแบบ แบบนั้นประมาณนั้นมั้งนะฮะ ก็อย่างที่บอกเนาะ อันนี้ เอ้ย เหมือนกันเลย
ไม่ใช่ละ
ซื้อมาพร้อมกันเหรอ
ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ อ่ะ เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กคู่นะฮะ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ Yaris โฉมปัจจุบันเนี่ยนะครับ พวก เอ ที อะไรเงี้ย Yaris เอ ที คือ ก็คือ Yaris ก็คือ Vios อะ <laughs> Vios ในอดีตนะ เออ แต่ว่าเป็นปัจจุบันก็คือเป็น Yaris สี่ประตูนะครับ Yaris เอ ที แล้วก็ Yaris เฉยๆ ก็คือ Yaris ห้าประตู แฮชแบ็ก อะไรเงี้ย ก็คือขึ้นชื่อเรื่องของจำนวนของ เอ่อ แอร์แบ็ก นะฮะ ที่ให้มาเยอะมากแบบรอบคันนะครับ เสา A เสา B ด้านหน้านะ ผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็คนขับอะไรเงี้ย เออ ครบนะฮะ <laughs> แล้วแต่ว่าแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายก็คือตรงนี้มันมันไม่มีเก๊ะแล้วนะครับ ถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้มันจะมีเก๊ะด้านบนผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็เก๊ะด้านล่างด้วยนะฮะขออนุญาตไม่เปิดนะเผื่อแบบน้องเขามีนี่นั่นอะไรส่วนตัวเป็นเก็บไว้นะฮะแล้วก็อันนี้คือเบาะวัสดุหุ้มเบาะ ก็คือเป็นผ้านะครับอืมอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะ ใช่ นะฮะ <laughs> นี่คือจากโรงงานโรงงานใช่ไหมนี่คือรุ่นท็อปนะฮะแต่ว่าวัสดุหุ้มหนังเป็นเออหุ้มหุ้มเบาะเป็นผ้า อ่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็น อีโคคาร์เนาะอันนี้คือ อีโคคาร์เฟสหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะจริงๆมันไม่ถึงซะทีเดียวนะฮะอีกประมาณสอง ซีซีอะไรเงี้ยแหละ ซึ่งหมายความว่าคันมันจะเล็กนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องยนต์แค่นี้เราทำคันใหญ่เนี่ยก็คือมันจะมีปัญหาเหมือนกับต้องแบก คนตัวเล็กๆแล้วแบบต้องแบกน้ำหนักตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเออเครื่องยนต์เล็กๆแล้วต้องแบกอะไรแบบใหญ่ๆมันก็จะไม่ไม่เป็นไปตามคุณสมบัติมันก็จะไม่ได้ไม่ผ่านกฎของการเป็นอีโคคาร์นะครับ คันเล็กแล้วมีการตกแต่งภายในด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะฮะทั้งคอนโซลหน้าเสาเอหลังคาอะไรเงี้ยเออเงยขึ้นดูได้เลยนะครับดำไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะฮะมันก็เลยดูแบบเอ้ยรถแคบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่อย่างที่บอกตอนต้นคือไม่ได้แคบนะครับอ่ะกระจกมองหลังเป็นแบบ ปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมือนะครับเนี่ย อ่านะครับ ปรับอัตโนมือเนาะแล้วก็ไฟสองแผนที่นะครับก็จะมีสองดวง อ่าอันนี้ก็คล้ายๆกับรุ่นรุ่นโฉมก่อนนะครับ เอ่อที่บังแดดนะครับมีกระจกมาให้แต่ว่าไม่มีไฟนะฮะซึ่ง เข้าใจได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับของรถยนต์ระดับนี้ที่จะไม่มีไฟที่กระจก บังแดด นะที่ที่บังแดดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันนะครับ <coughs> อ่า ห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะคือแบบ ตัดสินจากเรื่องของกระจก บานที่หกบานที่บานที่ห้าบานที่หกไม่ได้นะครับสำหรับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เนาะเออเพราะว่าคือเขาเขาให้มาเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเอ่อวัดเลกรูมนะครับตาม ตามดุลดุลดุลยพินิจของเราสไลด์เบาะสไลด์เบาะมาสุดเนาะแล้วก็ ปรับเบาะเอน โอ้อันนี้มันปรับขึ้น อ่ะ แล้วก็ดึงมา นี่นะฮะ อันนี้คือสไลด์มาสุดสุดรางเลยนะครับ อ๋อ เบาะก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ เป็นธรรมดาธรรมชาติของรถอีโคคาร์เนาะ ก็ยังเหลือหนึ่งกำปั้นนะครับ เออ สบายสบายอ่ะนะฮะ สมมุติว่าคนขับสูงแบบสามเมตรอะไรเงี้ยสามร้อยเซนนะ แล้วคนขับก็คือร้อยเจ็ดสิบนี่นะ ก็ยังนั่งได้สบายสบายชิวๆนะครับ แล้วก็ เบาะหลังเนี่ยตามกฎหมายนั่งได้ห้าคนนะครับ มีเบาะรองศีรษะมาให้ทุกคน แล้วก็รวมทั้งเข็มขัดนิรภัยนะฮะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่มันไม่มีไอ้นี่ เอ่อ <coughs> อะไรนะ ที่เท้าแขนนะครับ ใช่ แล้วก็นี่ อันนี้ก็ได้รับ ได้รับ เอ่อ ได้รับอะไรล่ะ <laughs> ได้รับคุณงาม ได้รับประโยชน์ ได้รับอานิสงส์มาจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับโฉมก่อนหน้านี้ก็คืออุโมงค์ท่อไอเสียอุโมงค์เพลาเนี่ยก็คือไม่มีนะครับ อืม โอเค เบาะหลัง เออไม่แน่ใจว่าตัว E มันพับ หกสิบ สี่สิบ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยพับ หกสิบ สี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวจะพับให้ดูแล้วกันเนาะ พับ พับได้ไหม เดี๋ยวดูของด้านหลังนิดนึงนะฮะ อ๋อ มีเตาด้วย <laughs> อ้าว นี่ไง ไป <laughs> มีกระทะแบบโบราณโบราณไหม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะหลังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นแบบ ดึงเหรอ เดี๋ยว อืม แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ รู้แล้ว จำได้ว่า เขามีการแบบนี้ เขามีการซ่อน เอ่อ สลักล็อกเบาะหลังเอาไว้อย่างแนบเนียน แนบชิดสนิทสนมนะฮะ กลมเกลียว <laughs> กดลงนะ แล้วก็ พับลง นี่ นะครับ อันนี้ก็คือฝั่งที่ว่าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นี่คือฝั่งที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ รบกวนตากล้องเอาลงหน่อย <laughs> จะให้ดูว่าพับเบาะแล้วได้พื้นที่เก็บสัมภาระกี่มากน้อยอะไรอย่างนี้ เอ้ ได้ใหญ่นะครับ ขน เวสป้าได้อะ แต่ว่าต้องนอนไปนะ <laughs> เอาน้ำมันออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ นอนไปได้นะฮะ แล้วก็แต่ว่าข้อ ข้อสังเกตก็คือ เนี่ย เนี่ย รถ รถสาวๆจะชอบมีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไว้ตีหัวโจร <laughs> ข้อสังเกตก็คือมันจะไม่ราบเรียบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็ไอไอคันที่มันเรียบน่ะ คือมันก็สูญเสียพื้นที่สัมภาระตรงนี้ไปนึกออกไหมมันจะมีแผ่นปิดมานะครับ อืม มันไม่ได้ว่า คือไม่ไม่มีใครสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีเท่ากับ Honda Ultra Seat นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jazz เอย Honda City เอ่อ Turbo อะไรเงี้ยเขาจะมีการแบบ ซุดตัวของ ของเบาะนั่งตรงเนี้ย ของเบาะชิ้นนี้ลงไปนะครับ เวลาที่เราพับพนักลงอย่างเงี้ย มันจะมีการแบบซุดซุดซุดลงไปจนแบบว่าพื้นที่เนี่ยแบบราบเรียบไปกับไปเป็นระดับเดียวกับ พื้นของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเลยอะไรเงี้ยนะครับอืมดีมากนะฮะคือแบบ
โตโยต้าวิทก็เรียบนะ
อ๋อ Toyota Wish เรียบแต่ว่ามันจะต้องดึงอันนี้ใช่ไหมเบาะรองนั่งใช่ไหมออก เออ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวทำไว้เหมือนเดิมนะครับ รวมทั้ง สไลด์เบาะสำหรับ คนขับไว้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาจะตกใจ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ปิดคลิปด้านหลังเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ อันนี้ ก็ มันมันก็คงเป็นธรรมดาธรรมชาติของรถอีโคคาร์นะครับ ของรถระดับนี้ที่จะมีแผ่นปิด แผ่นบังสายตาเออแผ่นปิดที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถแบบว่าระดับกลางอะไรเงี้ยอย่างเช่นค่ายเดียวกันเลย Toyota Corolla Cross นะครับ อันนั้นนะมันจะเป็นแบบเหมือนมูลี่อ่ะดึงแล้วก็แบบเก็บไปอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าจะถอดออกก็คือ ก็คือถอดออกนะ เดี๋ยวจะเอา มา insert ให้ดูแล้วกันนะเออสำหรับบางคนที่อาจจะซีเรียสเรื่องของความเป็นระเบียบอะไรเงี้ยนะครับเออเรื่องของนวัตกรรมในในในการเก็บสัมภาระด้านท้ายอะไรเงี้ยเออนะฮะอาจจะแบบเปลี่ยนใจจากการที่จะซื้ออีโคคาร์อะไรเงี้ยกลายเป็นกลายเป็นไปซื้อ Toyota Corolla Cross เพราะเหตุผลนี้ก็อาจจะเป็นได้ <laughs> นะอันนี้ก็คือ manual เลยนะฮะธรรมดาเนาะอืม อ่ะ แล้วก็ เนี่ยมันต้องทำแบบ สี่ สี่อย่างอะ นี่ เราก็จะได้ สมมติจะเก็บเอ่อของ ที่มีความสูงนะครับ ก็สามารถเก็บได้โดยที่ไม่มีอะไรเอ่อไม่มี ไอ้นี่ชิ้นนี้มาเกะกะอะไรเงี้ยแต่คำถามคือจะเอาไปไว้ไหน <laughs> ไว้ในห้องโดยสารเนาะเออประมาณนั้นใช่นะฮะแต่ว่าถ้าแล้วมันก็จะมีการใช้งานได้อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือ ต้องต้องยังไงวะต้องทะแยงเข้าเหรอ มาช่วยดิ
หมายถึงเอาวางอะเหรอ
อืม
ปกติก็เห็นมันใส่แค่แบบเนี้ย
ไม่ มัน มันเข้าไม่ได้ไง
มันเข้าอีกฝั่งหนึ่งเปล่า
ฝั่งไหน
นี่
นี่เหรอ ง่ายขึ้น ไม่ใช่ดิ
อ่ะ เออ
เราค่อยเอาขึ้นเหรอ
ใช่
อ่า โอเค อ่า ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย <laughs> เผื่อ เผื่อแบบ แล้ว แล้วมันก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงไหม
ต่อ
ประเด็นก็คือแฟลชแยงตาจนแบบตาพร่าไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งลักษณะการใช้งานนะครับ ก็คือบางคนติดใช้รถซีดานนะครับ รถซีดานจะมีชิ้นตรงนี้ใช่ไหม เอ่อ หลังเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เอาไว้วางกล่องทิชชู่นี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย เออ ก็สามารถที่จะวางได้นะครับ เออ มัน มันไม่ ไม่ได้หมายความว่ามันจะติดอันนี้ขึ้นไปตลอดเวลานะ หรือจะให้มันติดก็ได้ เพราะว่าบางทีเราหยิบยกของออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกกว่านะครับ เอ่อ สะดวกกว่าการที่ปล่อยให้อันเนี้ยมันวางอยู่แบบนี้นะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวทำไว้เหมือนเดิม ถ้า ถ้าจบคลิปนี้แล้วสมาชิกเรายังมาไม่พร้อมหน้า
กินเถอะ
เราก็จะถ่ายเวสป้าอีก <laughs> อ่ะ โอเค ปิด ปิดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ สำหรับคลิป เอ่อ พาชมนะครับ ไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่าถ้า ถ้าจะรีวิวก็ได้นะ เจ้าของรถนั่งอยู่แถวๆนี้นี่แหละนะครับ แต่ว่าท่านคงไม่สะดวกเข้ามารีวิวให้ฟังนะครับ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่ายังไงดีล่ะ ก็คงดูกันมาเยอะแล้วมั้ง เออ เราก็ตามสไตล์นะครับ พาชมแบบผิวๆเหมือนเดิมเนาะ รู้กว้างๆ <laughs> รู้กว้างแต่โง่ลึก <laughs> ไม่ได้รู้ลึกแต่โง่กว้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังมองหารถมือสองอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็แบบชอบรถคันนี้ต่างๆอะไรเงี้ย เออ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้ามันเป็นประโยชน์นะฮะ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับมีกรด้านหลังด้วยนะ นะ มีกร อ๋อ ลืมพูด
มี
ถ่ายอยู่ปะ
มันกดเปิดจากข้างหลังก็ได้
ใช่ใช่ใช่ กดเปิด อ่ะ ถ่ายเลย อ่ะ มีกรล็อกข้างหลังนะครับ แต่ <laughs> แต่ผู้โดยสารตอนหน้าไม่มีปุ่มนะฮะ ปุ่ม push start ปุ่ม keyless นะ
เหมือนแคมรี่ไงแคมรี่
ไม่มีนะเออ <laughs> เหมือนแคมรี่ว่างั้นนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็มีกุญแจอยู่ ก็ใช้กุญแจรีโมท อ่า เปิดได้ โอเค อันนี้ก็เป็นไฮไลท์พอดี